ไปกันต่อนะฮะโอ้ย นู่นโอ้โหดูฟรีอ่ะ โอ้โหรอฟรีแบบ ถึงจัด ชอบ25ขึ้นง่ายเลยนะขึ้นคนา
ใช่ครับ
ถ้าเป็นพวก19บางคันนี่บั๊กเนาะ
บักขึ้นไม่ได้รถขึ้นไม่ไหว
ใช่โอ้โหทุกคนคันนี้แบบ คือเราซิ่งได้เลยนะฮะ แปลงนี้
อุ้ย
วิ่งน้ำใจอ่ะวิ่งน้ำกระจาย โอ้ ขนุนอย่างซิ่ง จวดฮะจวดครับพี่น้อง
โทษครับ แปลงนี้คิดว่าน่าจะเต็มพอดีครับ เหลือแปลงเล็กแปลงนี้แปลงคิดว่าน่าจะเต็มพอดี อ๋อนี่น้ำทะเลมันเข้าตรงนี้
อืมใช่ใช่ โอ้โห เอียงเลยอ่ะ
ผมต้องเกี่ยวกลับแล้วใช่ไหม โอ้ตรงพี่บอยเอียงเลยอะ
อืมมันมาเอียงเลยอ่ะ โอ้ถือว่า แปลงนี้เกี่ยวดีกว่าแปลงที่แล้วนะ
ใช่ครับอันนี้น้ำไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
นี่นะไม่ค่อยเยอะกำลังสวยเนาะอันเนี้ย
ใช่ครับขึ้น
โอเคนะครับทุกคนใครที่อยากจะดูคลิป
ผสมผสม
EP ที่แล้วนะฮะ ไม่ได้ดูก็ย้อนได้ที่บ้านแดงนะครับผมฝากติดตามด้วยนะฮะอยากให้เล่นเกมอะไรนะ อยากให้เล่นแนวไหนนะลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูนะครับถ้าเรามีแบบ ถ้าเรามี mod ก็เดี๋ยวเล่นให้นะครับ
ชอบตรงน้ำมัน กระเพื่อมเนี่ยแหละ
โอ้โหสวยจริงจัดอะ
บัด
สวยแบบสมจริงเลยอะน้ำกระเพื่อมนะถ้าแบบ
ผมว่าถ้าภาคต่อไปน่าจะสมจริงกว่านี้
ใช่ใช่ถ้าเอาไปแล้วต้องแบบท็อปของเกมเลยนะเนาะ
ใช่ครับ เกมเปิดตัวเมื่อไหร่เราซื้อเมื่อนั้น
เรามีเมื่อนั้นอะเกมเปิดตัว
ใช่ใช่ แล้วก็ทำวัดไปเลย
ใช่
แต่พอมา25แล้วระบบมันเปลี่ยนไปเยอะมากเลยนะ
โอ้โหเยอะมากนะ
แตกต่างจาก22เลยอะ
โอ้โห
โอ้ไม่หมดฮะ ใกล้เต็มแล้ว ของพี่บอยน่าจะเต็มก่อนผม
ใช่ไหม
เต็มก่อนครับของพี่บอยเต็มก่อน
ใช่ใช่โอ้ข้าวทะลุหลังวะ
อ๋อนิดนึง
เต็มแล้วพี่อ่ะ97
ตามมาเก็บตรงนี้อีกนิด
โอ้โหเรือ โคตรใหญ่
เกือบละ
ไม่บอกตาโอ้วิ่งลุยน้ำมาน่าดู
8อุ้มน่าจะเต็มพอดี
กี่อุ้มนะ8อุ้มเลยเหรอสมจริงสมจริงอยู่
ใช่ครับ เพราะเราอุ้มละ5,000เฮ้ย ไม่แน่ใจนะ อ่ะเกี่ยวต่อเลยพี่ เอาเกี่ยวต่อให้หมดใช่ไหมครับ
ฮะใช่ใช่
เกี่ยวต่อให้มันหมดเลยใช่ไหม
ใช่ใช่
โอเคงั้นเดี๋ยวผมไปเก็บอันใหญ่เลยนะ
ได้ครับเฮ้ยพี่เอาไม่หมดหรอก
เมื่อกี้ผม
ก็เก็บอันนี้ไปเสร็จก็ เอาตรงนี้ของพี่ให้หมดแล้วก็เดี๋ยวไปแปลงนู้น
เมื่อกี้ผมตัดตรงนั้นแป๊บนึงตัดตรงนั้นนิดนึง เพราะว่าให้มันเต็ม โอ้ยแปลงนี้ผม ของผมคนเดียวน่าจะเต็มอุ้มอยู่พี่
อ๋อ
เดี๋ยวลองเกี่ยวกันนะ
ได้ครับ
โปรเจกต์รถเกี่ยวยังวาดไม่ถึงไหนเลย
ยังวาดไม่ถึงไหนเลยนะ คุณยายชื่นใจแล้วนะฮะตอนนี้เกี่ยวได้ไปแปลงลึกๆนี่เหลือหน้าเดียวนะฮะ
ได้กี่อุ้มนะสี่อุ้มนะ <coughs> ได้สี่อุ้มแล้วคุณยายชื่นใจเลยอะ
ใช่ แจ๋วเลย
ผมว่าเสียงเครื่องมันเร่งตามรอบเราอะ เร่งตามรอบเร่งตามรอบเครื่อง
ใช่ ถ้าเราวิ่งไวมันจะวิ่งไวนะมันจะเสียงมันจะแบบ
เสียง
เสียงเหมือนไวด้วย
ใช่ครับ
คนฟางใส่อีก
อือฮึ แป๊บนึงนะครับขอรับโทรศัพท์ <coughs> เหรอ ฮัลโหล อะไรยังก็ บ้านขาวอ๋อบะเออของน้ำมนต์ กำเนิดสี ถ้าว่า
อ้าว โอ้พอดีพอดี ตรงนี้เกี่ยวไม่ได้ เกี่ยวได้ปะ
ได้อยู่
อ๋อได้อยู่เหรอ
มันต้องมีสูตรนิดหน่อย
อ๋อ
นี่
แจ๋ว ยกล้อเกี่ยว
ไม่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 เอา ปากไอ้เทิร์นคณาไหม
อ๋อ
เทิร์นขอบ เดี๋ยวหน้าจอโทรศัพท์ก็มาส่งแล้ว
ใช่หรออ่ะเป็นไรอ่ะ
อีกเครื่องหนึ่งพี่ อีกเครื่องหนึ่งจอพังอีกเครื่องหนึ่งปกติ ผมมีสองเครื่องโทรศัพท์ พี่บอยไปเลยครับพี่บอยไปเลยครับ เดินหน้าไปเลย
อ๋อ <coughs> เห็นรางรถเกี่ยวแบบ
อืม
เป็นรถเกี่ยวเลยในน้ำอ่ะ
อืม
เห็นเป็นรถเกี่ยวเลยในน้ำ มันเงาด้วยในน้ำอ่ะ
อ๋อใช่ใช่ใช่ มันไอเงา มันสะท้อนน้ำ
ใช่ใช่เงาสะท้อนน้ำ
ภารกิจเสร็จลุล่วงไปด้วยดี โอเคเรียบร้อยฮะ
โอเคนะฮะ เสร็จแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเราขับรถ เอาตั้งแต่เกี่ยวข้าว
ไม่ได้ดับเครื่อง
ไม่ให้ดับเครื่อง ไปครับ คุณป้าเสร็จแล้วเด้อ นะฮะ ป้าบอกว่าที่โคกๆเดี๋ยวจะให้แก่ๆหน่อยนะฮะ เดี๋ยวถ้า น้ำขึ้นจะให้รีบมาเกี่ยวให้นะฮะ อู้ เอาเรื่องจานเลี้ยวตรงนี้เลยอ่ะ โอ้โห
ไปจอดตรงไหนครับเนี่ย
เนี่ยจอดตรงนี้นะ โอเค โอเคนะฮะท่านผู้ชมใครที่เข้ามาแล้วนะฮะ แล้วดูอยู่ถ้าอยากติดตาม นะฮะ อยากติดตามนะฮะมี3บ้านนะครับผมบ้าน TikTok จะเป็นไลฟ์สดนะฮะ บ้านสีฟ้าก็ซื้อ mod ขาย mod มีคลิปฮาๆที่ไม่มีเสียงลิขสิทธิ์ติดอยู่ในนั้นนะครับผมบ้านแดงก็คือเป็นคลิปเต็มเลยนะครับผมใครอยากดูนะฮะคลิปเต็มก็ดูได้ที่บ้านแดงนะฮะอยากดูไลฟ์สดก็มาดูเข้ามาชมกันใน บ้านฟ้า บ้านดำนะครับผม นะฮะบ้านฟ้าก็ติดต่องานได้นะครับผม ซื้อ mod ขาย mod นะฮะโอ้เขาวิ่งในน้ำเลยว่ะคันนี้เอาเรื่องจัดนะฮะโอเคอย่าลืมนะฮะไปคอมเมนต์กันด้วยนะครับดูแล้วสนุกหรือว่ายังไงนะฮะลองคอมเมนต์กันเข้าไปดูนะฮะเข้ามาพูดคุยกันนะฮะขอบคุณ FC ที่ดูจนจบนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ